ก็สวัสดีครับ ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอบกองทุนนะในเฟสที่สอง หลังจากที่ผมเคยทำคลิปรีวิวเนาะการสอบเฟสที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะอยากจะบอกเลยว่าการสอบกองทุนอ่ะ จริงๆ ถ้า ถ้าเราโฟกัสถูกอะครับว่าจริงๆแล้วมันหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การบริหารความเสี่ยงเนาะและการบริหารเงินทุน ซึ่ง ระบบเทรดก็มีความสำคัญแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าการการวาง money management เนาะ เราก็จะเข้าใจนะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราถ้าเราคำนวณหรือเราบริหารความเสี่ยง หรือว่าเราคำนวณ risk ได้อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีเนี่ย โอกาสที่มันจะสอบตกเป็นไปได้ยากมากนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ cer เนาะอันนี้ก็ confirm แล้วนะครับว่าผม สอบผ่านอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ได้พอร์ตจริงมาแล้ว วันนี้ก็ยื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอร์ตที่ผมสอบนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตขนาด ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ห้าหมื่น เหรียญก็ประมาณล้านกว่าบาทใช่ไหมประมาณ ล้านเจ็ดล้านแปดประมาณนั้นนะครับคร่าวๆ ซึ่งจริงๆแล้วทำไมผมถึงเลือกสอบพอร์ต ห้าหมื่น เหรียญ เพราะว่าจริงๆแล้วขนาดพอร์ตบัญชีเทรดที่เป็นบัญชี forex ของผมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญหมื่นกว่าถึง สองหมื่น เหรียญ ผมก็คิดว่าเออถ้าผมกระโดดไปสอบพอร์ตแสนเหรียญเลยเนี่ยผมกลัวผมจะกดดันตัวเองนะครับ แล้วเรื่องการคำนวณ lot size เรื่องของการวางบริหารความเสี่ยงบางที ผมก็กังวลว่าใจเราจะโตไม่ทันพอร์ตนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ผมก็เลยเลือกสอบที่พอร์ต ห้าหมื่น เหรียญเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้นิ่งขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่ง ไม่นิ่งเหมือนเทรดพอร์ตตัวเอง เพราะว่าหนึ่งคือ บางทีเราก็กดดันตัวเองเหมือนกันนะว่าเออเราอยากสอบให้ผ่านเนาะเราก็แบบคิดเยอะเกินไปบ้าง แล้วก็บางไม้เข้าไปก็คือแบบอาจจะมีพลาดบ้างค่อนข้างเยอะนะ จะเห็นเลยนะครับ win rate ของผมนะ win rate ของผมจะอยู่ที่ประมาณ นี่นะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เยอะนะ ถือว่าปกตินะครับ ทั่วไป นะครับเนี่ย win rate อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเนาะ ครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งคือเราเวลาเราเทรดอ่ะ ผมอยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องแม่นนะ เราไม่ต้องแบบโอ้โหเข้าเข้าสิบต้องชนะแปดชนะเก้ามันไม่จำเป็นเลยจริงๆแล้ว น้องบางคนในกลุ่มที่สอบผ่านนะครับเนี่ยเห็นไหม win rate ผมหกสิบเจ็ดบางกลุ่มที่บางคนในกลุ่มที่สอบผ่าน win rate เขาไม่ถึงไม่ถึงหกสิบนะห้าสิบกว่าก็สอบผ่านเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีก็ผมก็มีตัวอย่างลงเพจให้แล้วเนาะจริงๆแล้วเรื่องของ win rate เนี่ยมันเป็นเรื่องรองนะเรื่องรอง เพราะนั้นเราอ่ะเวลาที่เราเป็น trader เราเทรดเราอย่าไปโฟกัสที่ความแม่นมากเกินไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เราโฟกัสเรื่องของ risk reward นะครับ เรื่องของ money management เรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ ส่วนเรื่อง win rate เนี่ย เราค่อยๆฝึกค่อยๆไปนะครับ ช่วงเวลาไหนที่เรากดดันตัวเอง หรือช่วงเวลาไหนที่เราพลาดมันก็จะมีบ้าง win rate เราก็จะต่ำก็จะตกเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราคุมความเสี่ยงได้นะครับยังไงยังไงเราก็สอบผ่านได้ไม่ยาก จะเห็นเลยนะครับว่าจริงๆพอร์ตของผมนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู พอร์ตห้าหมื่นเนี่ยผมดอดาวไปต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสี่ อ่าที่ถ้าเป็น balance นะ balance จะต่ำสุดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย เองนะ คือดอดาวไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาจริงๆนะ ดอดาวที่เป็นดอดาวจาก balance นะ แต่ถ้าเราคิดอ่าประมาณประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย balance ต่ำสุดที่เคยแบบโดน stop loss ไปนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดจาก ดอดาวจาก Equity หรือจากคือบางทีที่เรา run trend อะแล้วพอร์ตเราโตขึ้นใช่ไหมพอเรา run trend ไปเราเรายังไม่ปิดใช่ไหมกำไรเรายังไม่ปิดมันมีจะมีช่วงที่กราฟสวิงลงมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีช่วงที่พอร์ตของเราเนี่ยดอดาวลงมาเห็นไหมถ้าคิดจากดอดาวจาก Equity นะครับ คือดอดาวที่เราถือถือออเดอร์อยู่ ก็ของผมจะอยู่ที่ประมาณอ่า Equity ห้าหมื่นกว่าใช่ไหมห้าหมื่นห้ามันจะลงมาที่ประมาณสี่หมื่นเก้าประมาณไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการสอบกองทุนจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเขาต้องการอ่า requirement ของเราคือดอดาวต่อวันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมดอดาว overall ดอดาวไม่เกิน สิบสอง เพราะฉะนั้นของผมเนี่ย maximum ดอดาวสุดๆแล้วของผมอยู่แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะสองกว่าๆด้วยแต่ผมตีไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิธีการเทรดของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าคนอื่นนะ แต่มันเป็นการวิธีการเทรดที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ในการสอบกองทุนก็คือ หนึ่ง คือดอดาวต่ำโอกาสโดน report ยากมากนะครับนะครับ แล้วก็โอกาสที่เวลาที่ยิ่งเราได้ได้พอร์ตจริงมาแล้ว โอกาสที่จะโดนยึดคืนยากมากนะครับ จะมีข้อเสียอย่างเดียวคือถ้าเราเทรดแล้วมันอาจจะมีบ้างที่กำไรไม่ได้ไม่ได้มาก ไม่ได้อาจจะไม่ถึงเป้า หรืออาจจะไม่ถึงเอ่อไม่ไม่ถึงตามเกณฑ์ในเวลาที่กำหนด เพราะว่าการสอบเฟสหนึ่งเฟสสองเขามีเวลามากำหนดใช่ไหมเฟสหนึ่งให้สามสิบวันเฟสสองให้หกสิบวันเนี่ยอาจจะนะอาจจะอาจจะถ้าถ้าใครเทรดอาจจะทำให้เออกำไรมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังอะครับไม่ได้เวอร์วัง แต่อย่าลืมนะ ถ้าสมมติเราไม่ต้องคิดเยอะ สมมติเราเทรดพอร์ตจริงไปแล้วอะกำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น นี่เท่าไหร่แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น ก็ ห้าพัน นะ ห้าพัน ก็แสน ห้าพัน เหรียญก็เท่าไหร่แสนห้าแล้วนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราโฟกัสให้ถูกจุดนะครับ โฟกัสที่ถูกจุด ทีเนี้ยคลิปนี้ผมก็จะรีวิวคร่าวๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวออเดอร์ที่ผมเข้าแต่ละออเดอร์ก่อนว่าผมมีจุดพลาดตรงไหน แล้วสิ่งที่ผมบอกคือไม่จำเป็นต้องแม่นคนเราพลาดกันได้ แต่สุดท้ายเราจะสอบผ่านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปรีวิวออเดอร์เลยแล้วกันนะครับ ออเดอร์แรกที่ผมอ่าเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ ก็อย่างออสออสยูเนี่ยครับออสยูผมเห็นว่าราคาเนี่ยครับผมจะไล่จากภาพใหญ่มาก่อนเลยนะ เห็นไหมภาพ day เห็นไหมเขาขึ้นมาเขามีแนวต้านตรงนี้ ก็รอดูพอเขาผ่านไม่ได้เห็นไหมครับเขาผ่านไม่ได้นะครับ แล้วแรงเขาหมดเห็นไหมผ่านไม่ได้แรงเขาหมดเสร็จปุ๊บผมก็รอให้หัวเขาต่ำลงเห็นไหมแต่ตอนตอนแรกผมไปพลาดตรงที่ว่าผมเห็นว่ามันเป็น sideway ไงกรอบนี้ ผมเห็นว่าเป็น sideway กรอบนี้ ผมก็เลยลองแหย่ไปกะว่าให้มันสวิงกลับขึ้นมาผมผมก็จะปิด แต่กลายว่าเขา break out เราก็ต้องยอม cut loss นะครับไม้นี่เป็นไม้ที่ผม cut loss ไปไม้แรก แต่ผมบอกก่อนนะเวลาที่ผมสอบอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะผมใช้ risk ปกติผมเทรดพอร์ตตัวเองผมผมใช้ risk สองเปอร์เซ็นต์นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเดือนหนึ่งกำไรผมก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปกติ แต่สอบกองทุนผมพยายามผมจะค่อนข้าง conservative นะ หรือค่อนข้างระวังมากเกินไป ต้องบอกไว้ก่อนนี่เขาคือข้อเสียนะ จริงๆแล้ว risk สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดอดาวไม่เกินนะ แต่เนี้ยผมลด sig ลงมาบางไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางไม้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ มันเลยทำให้ผมสอบผ่านค่อนข้างช้ากว่าคนอื่น แต่ว่าสุดท้ายก็คือสอบผ่าน แล้วก็แต่ข้อดีคือความเสี่ยงเราต่ำมากนะครับ โอกาสโดนยึดพอร์ตแทบไม่มีนะครับ อันนี้ไม้เนี้ยติดลบไปนะครับ ลบไปลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ไปดูคู่ถัดไปที่ผมเทรดนะครับ คู่ก็จะมีเทรดจริงๆผมเทรดไม่ได้เยอะนะ เทรดไม่กี่คู่นะครับ ไปดู อี เจ แล้วกันนะครับ อี เจ เนี่ยจุดที่ผมเข้านะครับ เราดูภาพใหญ่ก่อนนะกันนะครับ จุดที่ผมเข้าที่ผมพลาดไปเนี่ย อันนี้ผมพลาดไปนิดเดียว คือผมไปมองภาพเล็กเกินไปเนี่ยในหนึ่งผมไปมองในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยผมมองในหนึ่งชั่วโมง แล้วผมก็กะว่าเออมันเป็น sideway ผมกะกินสั้นๆแต่สุดท้ายเขาเบรกลงมาผมเลยต้องรีบ cut นะครับ เนี่ย รวมกับออเดอร์เมื่อกี้คือครับติดลบประมาณอันนี้อันนี้อันนี้ cut ไวครับ cut ไว risk ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อืมอ่าติดลบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ risk หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ cut ไวเพราะเรารู้ว่าเขา break out เราก็ไม่ไม่ดื้อนะครับ เรา cut ทิ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆผมก็แบบเหมือนกับเทรดไม่เป็นตัวของตัวเองนะนะครับ ก็กดดันตัวเองพยายามหาคู่ที่มันหาสัญญาณที่มันแบบอยากจะเข้าอยากจะเทรดอ่ะเออ สุดท้ายพอแล้วก็อันนี้คือไม้นี้ ไม้นี้ก็เป็นไม้ที่พลาดนะครับ ไม้ที่พลาดเพราะตอนแรกเราเห็นว่าเขาติดแนวต้านนี้นะครับ แล้วผม sell ลงมานะครับ sell ลงมาแล้วผมกะว่าเดี๋ยวถ้าลงมาก็คือเนี่ยถ้าลงมา ถึงแนวรับแถวแถวนี้อาจจะออกก่อน นะครับ แล้วก็คือเราก็ตั้ง stop loss ไว้เนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ sideway อยู่นี่พักหนึ่งนะครับพักหนึ่งแล้วผมก็ดันไม่ปิดนะไม่ปิด แล้วก็น่าจะออกไปข้างนอกช่วงดึก แล้วสุดท้ายเขา break out ขึ้นมา เราก็ต้องยอมโดน stop loss นะครับไม้นี้ เห็นไหมสิ่งที่พลาดคืออะไรสิ่งที่พลาดคือเทรนเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ผมดันไป sell สวนว่าผมกะเก็บสวิงสั้นๆ ซึ่งไม่ควรนะไม่ควร ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยน mindset ใหม่เราเน้นในทางทางที่เป็นตามเทรนอะ กำไรจะมหาศาลเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเทรดทุกๆ สิ้นเดือนหรือทุกๆ สัปดาห์ ผมจะรีวิวรีวิวการเทรดของตัวเองเสมอ เราก็จะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนนะครับ ขนาดผมรีวิวตัวเองประจำผมก็ยังมีพลาดเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ มันเป็นมันพลาดกันได้นะนะครับ นี้คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ผมเทรดค่อนข้างดี ผมจะชอบเทรดคู่ที่เป็น sideway นะผมจะบอกก่อนเพราะอะไรเนี่ยอย่างสัญญาณแรกที่ผมเทรดสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ทำให้ผมได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเข้า buy ตรงนี้ใช่ไหม แล้ว stop loss ผมตั้งไว้ใต้ low นี้นะครับ ใต้ low นี้นะครับ เลยทำให้เขาเกี่ยวลงมาแล้วมัน อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ คู่นี้เขาเป็น proxy gap เนี่ยเป็น proxy gap แล้วเขาดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วผมเข้าตรงนี้เห็นไหมผมเข้าตรงนี้ ทีนี้พอผมเทรดคู่นี้ผมตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ ใต้ low ก่อนนะ เพราะผมเห็นว่าเขาเป็น proxy gap นะครับ ซึ่ง proxy gap คืออะไรก็เดี๋ยวทั้งในคอร์สเรียนผมแล้วก็ใน YouTube ที่ผมไลฟ์ผมอธิบายละเอียดหมดเนาะ ถ้าใครยังงงเรื่อง proxy gap คืออะไรก็คือเขาไม่ break นั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเขาเป็น proxy gap คือเขาไม่ break แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ไม้เนี่ยผมได้กำไรค่อนข้างเยอะ อาร์ อาร์ ประมาณ ไม้นี้ไม้เดียวผมน่าจะได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเท่านะครับ แต่ผมใช้ risk หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ ประมาณ สาม เท่าผมก็ได้ไม้นี้ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วที่มาได้เยอะๆก็เป็นไม้นี้ ไม้นี้ buy ขึ้นมานะครับ buy กลางช่องไปนิดนึง แต่ว่า อาร์ อาร์ มันได้ก็ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ sell ลงมาตรงนี้ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม sell ลงมานะครับ แล้วก็ไปเสียไม้นี้นะครับ ไม้นี้ก็คือเราโดน stop loss ลงไป เห็นไหมโดน stop loss ลงไป เพราะเราเพราะเราเทรด sideway ไง เราเทรด sideway เห็นไหมเราเทรด sideway สุดท้ายการเทรด sideway เราต้องยอมโดน stop loss เมื่อเขาเบรกนะครับ พอเขาเบรกเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วเขาจะลงไปไหน เขาลงมาที่แนวรับนี่เห็นไหม ลงมาที่แนวรับนะครับ เขาทดสอบแนวรับนี้แล้วก็เด้งแล้วก็ลงต่อเห็นไหม ผมก็เลยมารอ buy ที่แนวรับนี้ทำไมผมถึง buy ตรงนี้ เพราะผมเห็นว่ามันเป็น proxy gap เหมือนเดิมเห็นไหม ราคาเขามีแรงเหมือนจะลงเหมือนจะ break out สุดท้ายจบแท่งอย่างเงี้ย เออ แล้วไม่มีแบบมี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 แรงซื้อย้อนกลับมา ผมเลย buy ขึ้นมา ไม้นี้ก็ อาร์ อาร์ ดีนะครับ อืม แต่ว่าไม่ได้ปิดที่ high นะ ไม่ได้ปิดที่ high เพราะผมกะ run trend ไง กะ run trend แต่มันไม่ไปให้ พอมันย่อลงมาแล้วเริ่มไม่ผ่านเนี่ย เริ่มไม่ผ่าน ผมก็เลยปิดก่อน ผมเห็นแรงเขาหมด ผมเลยปิดก่อน ไม้นี้น่าจะได้ประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนอาจจะมองว่าโอ๊ย ก็กำไรตั้งเยอะแล้ว แต่มันระหว่างทางก็จะมีไม้ที่พลาดนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ของคู่อื่นนะครับ ของคู่อื่นมีไม้ที่พลาดเหมือนกัน อย่าง Australian Yen ไม้นี้ ไม้นี้เพิ่ง อ่า ไม้นี้เป็นไม้ที่ทำให้สอบผ่านเหมือนกันนะครับ เรา sell ลงมา เพราะเราเห็นว่าราคาเขาทดสอบแนวต้านนี้ แล้วเป็น proxy gap อันนี้เป็น proxy gap ถ้าเราดู time frame ใหญ่เราจะเห็นเลยว่าเป็น proxy gap เห็นไหม แล้วอ่า เราก็จะมีสองไม้นี้เนาะ มีไม้นี้ก่อนนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย เนี่ยผมจะชอบเทรด proxy gap มากเลย พอพอเราเข้าใจเรื่อง proxy gap อ่ะที่เรื่องแนวรับแนวต้านเราจะเราจะรอได้นะครับ แล้วยิ่งเราเห็นอย่างเงี้ย เราจะมั่นใจในการเข้าเทรดเห็นไหม ผมก็ buy ขึ้นมาเห็นไหม buy ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาปิดนะครับ ปิดตรงนี้ สุดท้ายผมว่ากำไรค่อนข้างเยอะนะไม้นี้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมสองเท่า อาร์ อาร์ ประมาณสองเท่า แต่ผมอาจจะลด risk ตรงนี้ผมไม่แน่ใจผมน่าใช้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง อืม เพราะแต่ละไม้ผมใช้ risk ต่ำมากนะครับ risk ต่ำ ทีนี้พอจังหวะตรงนี้ก็คือจังหวะที่ผม sell ลงมาทำไมผม sell ตรงนี้นะครับ ผมเห็นแล้วว่า กราฟเขาเป็นทิศทางเขาเป็นขาลงใช่ไหมตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เขาลงมานะครับเขาติดแนวต้านใหญ่ด้านบนเนี่ยแล้วเขาลงมานะครับ นี้ผมไปดูในหนึ่งชั่วโมง ผมเห็นว่าตรงนี้มันมีแนวต้านอยู่นิดนึง แล้วเขาเหมือนจะพยายามขึ้นไปแต่เป็น proxy gap แรงเขาหมดเห็นไหมแรงเขาหมดผมเลย sell ลงมานะครับ sell ลงมาแล้วทีเนี้ยตอนแรกก็จะลุ้นให้มันมาถึงแนวรับล่างนะครับ แต่สุดท้ายเขาเขาเป็น proxy gap เหมือนกันนะครับ เป็น proxy gap ตรงที่ผมวงล่าสุดนะตรงนี้นะครับ ผมก็เลยปิดเลยนะครับเนี่ยพอมาทดสอบแล้วเริ่มติดเริ่มติดผมเลยปิดเลยนะครับสุดท้ายก็เป็น proxy gap แล้วกลับเข้ามานะครับเพราะนั้นไม้นี้ก็เป็นไม้ที่เข้าค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยนะครับ ไม้ถัดไปก็จะเป็นคู่ที่อ่าคู่นี้ก็มีพลาดมีอะไรบ้างนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมผม buy ในกรอบนะครับผมดูในกรอบหนึ่งชั่วโมงนะอันนี้ผมดูในกรอบหนึ่งชั่วโมงไม้นี้ผม buy ขึ้นมาเห็นไหม buy ขึ้นมา ไม้นี้ผมก็กะ buy ซ้ำแต่สุดท้ายเขา break out เราก็ต้องยอม cut นะไม้นี้น่าจะโดนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม้ที่เข้าสวยๆก็จะเป็นไม้นี้นะครับไม้นี้เห็นไหมราคาเขาติดแนวรับใหญ่นะครับเนี่ยราคาเขาติดแนวรับใหญ่เห็นไหมติดแนวรับใหญ่ ผมก็รอนะครับรอเห็นไหมรอให้เขาเริ่มเปลี่ยน pattern ก่อนเวลาที่เขาทดสอบแนวรับแนวต้านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับยิ่งเป็น pattern แนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ใจเย็นๆเห็นไหม ทีเนี้ยเวลาที่ผมเทรดผมก็จะรอก่อนนะครับเนี่ยรอให้เขาเริ่มเปลี่ยน pattern ก่อนเห็นไหมโอเคเราเข้าตรงนี้ไม่ทันไม่เป็นไรเรารอเขาย่ออีกทีหนึ่งเราค่อยเข้าเห็นไหม สุดท้ายเขาว่าขึ้นไปนะครับแต่ตรงนี้ผมปิดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าผมสอบผ่านแล้วไม้เนี้ยเป็นไม้ของเมื่อวานพอผมสอบผ่านปุ๊บผมปิดเลยนะครับจริงๆผมก็รู้ว่ามันน่าจะขึ้นต่อแหละนะครับเราสามารถ run trend ได้นะถ้าเป็นพอร์ตจริงนะครับ มาดูอีกคู่นึงนะครับที่เทรดค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นยูโรปอนด์นะครับยูโรปอนด์ ยูโรปอนด์ก็ไม้นี้ผม buy แต่ buy สูงไปหน่อยนะไม้เนี้ยเพราะผมคิดว่ามันเป็น double bottom แล้วเบรกไงสุดท้ายเขาก็เขายังไม่ได้เบรกนะครับยังไม่ได้เบรกผมก็ต้องยอมโดนลากแต่ stop loss ผมไว้นอกกรอบตรงนี้เห็นไหมมันเลยไม่โดนถ้าเราตั้ง stop loss ถูกอะต่อให้เราเข้าไม่สวยมันก็มีโอกาสที่คือเราก็ต้องยอมโดนลากแต่มันก็มันก็จะไม่โดน stop loss นะถ้าเราตั้งถูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้า เทคนิคในการตั้ง stop loss นี่เดี๋ยวก็ต้องไปอธิบายละเอียดใน ในบทเรียนอีกทีเนาะนะครับ ทีเนี้ย จะเห็นเลยว่าเห็นไหมถ้าเกิดเขาไม่หลุดแนวรับเนี้ยเขาก็ไม่โดน stop loss ผมถูกไหมผม buy ขึ้นมาสุดท้ายก็โอเคเรารู้แล้วว่าอะไรเรารู้ว่าเขาเป็น sideway ไง เวลาเทรด forex ผมจะมองเป็นช่องๆเห็นไหมผมจะมองเป็นช่องๆเพราะฉะนั้นเรารู้มันจะไปไหน เราแค่ทนถือถ้าโดน stop loss แสดงว่าเขาจะลงมาช่องนี้ถูกไหม ถ้าไม่โดน stop loss แสดงว่าเขาก็ยังอยู่ช่องนี้สุดท้ายเขาก็ไปถึงช่องนี้แล้วผมก็ปิดตรงนี้เห็นไหม เราก็จะมีไม้นี้ที่ไม้ไม้นี้ก็อันนี้ไม้นี้สวยนะครับผมรอให้ราคาเขาติดแนวรับแล้วผมก็ buy ขึ้นมาเห็นไหม buy ขึ้นมาก็สวย และอีกไม้นึงที่ทำให้ผมสอบผ่านชัวร์ๆเลยจริงๆผม ไม้เนี้ยไม้นี้ผมเข้าค่อนข้างสวยเพราะว่า ผมไปผมเห็นแล้วราคาติดติดอ่าติดโซนแนวต้านนี้นะครับผมก็รอเวลาผมรอผมไม่ใช่ว่าชนปุ๊บรีบเข้าไม่ใช่นะครับนิสัยผมจะไม่ใช่ ผมก็จะมาดูใน time frame ที่ผมมองออกเห็นไหมผมเห็นใน เอช วัน นะครับเขาทดสอบไปแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมผมจะยังไม่เข้านะยังไม่เข้า นะครับแล้วผมก็เห็นเขาทดสอบเนี่ยทดสอบอีกรอบหนึ่งเห็นไหม แล้วเหมือนจะเหมือนจะเบรกแล้วนะเหมือนจะเบรกสุดท้ายคือ ถ้าเราเทรด breakout เราจะมักจะโดนโดนแล้วโดนโดนโดน stop loss ค่อนข้างหนัก แต่ผมจะไม่เทรด breakout ผมจะรอดูก่อนให้มันชัดๆก่อนเห็นไหมพอเขาไม่เบรกแล้วเขาย้อนกลับเข้ามาผมเลยผมเลย sell นะครับ sell ลงมาเห็นไหม เห็นไหมผม sell ตรงนี้นะครับ stop loss ผมแค่ตรงนี้ ไม้นี้ผม risk ที่แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ดู อาร์ อาร์ ดิครับ เนี่ยผมวัด อาร์ อาร์ เลยนะครับ stop loss ผมไว้เหนือ high เลยครับ เพราะว่าผมเห็นเขาเป็นมีโอกาสจะเป็น double top เห็นไหม ถ้าเกิดเขาโดน stop loss ผม ผมก็โดน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบห้า pip นะครับ ยี่สิบห้า pip แล้วดูที่ผม run trend ลงมานะครับ ผม run trend ลงมา ร้อย ร้อย ร้อยแปดสิบ pip นะครับ ร้อยแปดสิบ pip ก็ประมาณ แปด เท่านะครับ เพราะฉะนั้นไม้นี้ไม้เดียวผมได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยไม้เดียวนะครับ risk ศูนย์จุดห้า เห็นไหม อาร์ อาร์ แปด เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้บางทีต่อให้เราพลาดบ่อยนะครับ ต่อให้เราพลาดบ่อย แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเราเข้าใจนะครับ แล้ว อาร์ อาร์ เราได้เนี่ย อาร์ อาร์ เราได้เนี่ยนะครับ อันเนี้ย ศูนย์จุดห้า อันนี้คือ หนึ่งต่อแปด นะครับ หนึ่งต่อแปด เห็นไหม เพราะฉะนั้นสไตล์การเทรดของผมจะเป็นสไตล์ที่ว่าไม่ต้องเทรดเยอะนะครับ ไม่ต้องเทรดแม่น เราก็ทำกำไรได้นะครับ เพราะ เพราะว่ามันสุดท้ายถ้าเราเข้าใจเรื่อง อาร์ อาร์ เข้าใจเรื่อง price pattern เข้าใจเรื่องแนวรับแนวต้าน เราจะเข้าใจว่าเออเราจะวาง วางกำไรตรงไหน วาง อาร์ อาร์ ตรงไหน นะครับ สุดท้ายเราจะกล้า run trend นะครับ แล้วสุดท้ายคือ คืออย่างบางคนที่เทรดที่พลาดบ่อยๆ คือบางทีแม่นนะ อาจจะ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เทรดสิบครั้งนะครับ อาจจะอาจจะชนะแปดใช่ไหม อาจจะชนะแปดเสียสอง พอเวลาชนะแปดชนะแค่อ่ะ ชนะแปดอาจจะเป็นอ่ะแปดคูณหนึ่งเท่ากับแปด แต่เวลาเสียสองบางทีอ่ะบางทีอ่ะเสียไปไปสี่เท่าห้าเท่าใช่ไหมอาจจะลบสิบไปเลยก็ได้ มันเลยทำให้ไม่บวก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดแม่นอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะกำไรเสมอไป เวลาที่เราเทรดไม่แม่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขาดทุนเสมอไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่อง risk reward เรื่อง อาร์ อาร์ นะ แล้ว ต่อให้ต่อให้เราเทรดไม่แม่นเราก็ทำกำไรได้ และถ้าเราเทรดแม่นเพิ่มขึ้นมานิดเดียวกำไรเราจะโตมโหฬารเลยนะนะครับ บางคนอะ win rate เพิ่มจากแค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นไปเป็นสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราเข้าใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ่งปันประสบการณ์การเทรดกองทุนนะครับ เฟสหนึ่งผมผมทำคลิปไปแล้วเนาะอันนี้เป็นเฟสสองนะครับ แล้วก็ ก็เนี่ยนะครับ ก็ยืนยันแล้วนะว่าเนี่ยนะครับ มีใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ เราได้พอร์ตจริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางในการเทรดนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องของ ไม่เรื่องของการบริหารความเสี่ยง เรื่องของการวางเป้าหมายของการเทรดกองทุนให้ถูกต้อง คือเราไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องแม่นด้วย ไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะ สุดท้ายเราก็สามารถทำกำไรและสอบผ่านกองทุนได้เหมือนกันนะครับ นั้นก็ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Exclusive นะ คือผมทำเป็นรูปแบบของ Floor Trade นะ Floor Trade ก็คือผมเป็น coaching ให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะมานั่งเทรดกัน มีทั้งห้องความรู้ต่างๆ แล้วก็มีห้อง live trade นะ live trade ก็คือเรามานั่งเทรดกับตลาดจริงด้วยกันเลย ก็ผมก็จะนั่งคุยกับนักเรียนในกลุ่มตอนตลาดเปิดนะครับ คุย real time เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสอบกองทุนไปด้วยกัน อยากมีเพื่อนร่วมทางในการเทรดจะได้ไม่เหงาเนี่ย ผมก็ยังไงก็ inbox มาทางเพจได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปิดรับอีกทีน่าจะเดือนกรกฎานะครับ แล้วก็ ก็เดี๋ยวจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย